สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร Sura Wuttiprom ผู้อำนวยการโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และโรงเรียนลือคำหานวารินชำราบ วันนี้ผมขอนำเสนอแนวคิดสำคัญของการปรับปรุงหลักสูตรปีการศึกษา 2567 ภายใต้แนวคิด ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ที่สามารถบ่มเพาะผู้นำคุณค่าระดับโลก ด้วยวิธีคิดสร้างสรรค์ ผ่านการบูรณาการการเรียนรู้เชิงสตรีมในรูปแบบวิจัย กรอบแนวคิดการพัฒนาหลักสูตรประกอบด้วย 5 องค์ประกอบได้แก่ 1. เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการวมวระยะที่ 3 คือ การสร้างคนเพื่อไปสร้างนวัตกรรม 2. หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรที่เน้นการวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ หรือ Research Based Learning มีการปรับปรุงหลักสูตรทุกๆ 3 ปี จากหลักสูตร Energy and Environment เป็น Smart System เป็น STEAM Education และปัจจุบัน STEAM Education ที่เพิ่มคุณค่าผู้เรียนด้วย Creative Thinking 3. จากข้อเสนอแนะของอนุกรรมการประเมินและคัดเลือกมหาวิทยาลัย โรงเรียน โครงการวมวระยะที่ 3 ปี 2564 ถึง 2583 ให้เน้นคุณภาพความโดดเด่นเฉพาะ และลดหน่วยกิตเพิ่มเวลาบ่มเพาะทักษะวิจัย 4. โดยวิสัยทัศน์ของโครงการวมวของเราที่ต้องการยกระดับให้เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ดังกล่าว แนวปฏิบัติที่เราวางไว้ก็คือ การพัฒนาวิชาการให้เป็นเลิศ การสร้างเครือข่ายความเข้มแข็งทางวิชาการ และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการสร้างค่านิยม Science at UBU LW ให้นักเรียนมีความรัก ความผูกพันต่อองค์กร ผ่านกิจกรรม การรู้วิทยาศาสตร์อย่างที่วิทยาศาสตร์เป็น ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 การคิดเชิงนวัตกรรมและสร้างสรรค์ ความซื่อตรงและความเป็นอยู่ที่ดี และการเรียนรู้แบบสตรีมศึกษา 5. หลักสูตรมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่ต้องเรียนรายวิชาพื้นฐานอย่างน้อย 41 หน่วยกิต และรายวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า 36 หน่วยกิต รวมทั้งมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนไม่น้อยกว่า 360 ชั่วโมง หลักสูตรนี้ผ่านการวิพากษ์หลักสูตร ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญในการประเมินและพัฒนาหลักสูตร เพื่อให้แน่ใจว่าหลักสูตรนี้มีความเหมาะสม และตอบสนองต่อความต้องการของโครงการ นักเรียนและสังคม เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรพรรัตน์ วัฒนกสิวิทย์ อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์ และอาจารย์ผู้สอนนักเรียนโครงการวมว มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และอีกท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุวัฒน์วันทอง ผู้อำนวยการโครงการวมว มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นผู้ทรงคุณวุฒิร่วมวิพากษ์หลักสูตร หลักสูตรที่ได้มี 89 หน่วยกิต ประกอบด้วยรายวิชาพื้นฐาน 41 หน่วยกิต และรายวิชาเพิ่มเติม 48 หน่วยกิต มุ่งพัฒนา 3 ทักษะสำคัญ ได้แก่ ทักษะวิจัย ทักษะภาษาอังกฤษ และทักษะชีวิต นอกจากนี้รายวิชาเพิ่มเติมเรายังแบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อยได้แก่ 1. รายวิชาเพิ่มเติมเพิ่มพูนศักยภาพ 38.5 หน่วยกิต มุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการ 2. รายวิชาเพิ่มเติมเสริมจุดเน้น 9.5 หน่วยกิต มุ่งส่งเสริมทักษะวิจัย และเสริมสร้างอัตลักษณ์ของโครงการ 3. รายวิชาเพิ่มเติมเรียนล่วงหน้า หรือ AP โปรแกรม เลือกไม่น้อยกว่า 6 หน่วยกิต เป็นรายวิชาที่จัดให้นักเรียนได้เลือกเรียนเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรายวิชาในระดับอุดมศึกษา ผมขอยกตัวอย่างรายวิชาที่น่าสนใจ แยกกลุ่มตามทักษะสำคัญที่ต้องการพัฒนา กลุ่มนี้เป็นรายวิชาที่ต้องการพัฒนาทักษะวิจัย ยกตัวอย่างรายวิชาที่ 1 ถึง 4 รายวิชาที่ 1 วิชาสัมมนา เทรนด์ใหม่ในวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี วิชาที่ 2 ทักษะการคิดวิเคราะห์ และการเขียนข้อเสนอวิจัยอย่างมืออาชีพ รายวิชาที่ 3 เรียนรู้ทักษะวิจัยผ่านการลงมือทำ และรายวิชาที่ 4 ทักษะการสื่อสารงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และนวัตกร เมื่อมีรายวิชาก็ต้องมีแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อบ่มเพาะความเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และนวัตกร เราแบ่งเป็น 3 เฟสตามระดับชั้น เฟส 1 ม.4 เป็นการเสริมสร้างพื้นฐาน และพัฒนาศักยภาพตามความสนใจ ตัวอย่างกิจกรรมเช่น โครงการศึกษาดูงานเพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และนวัตกร เฟส 2 ม.5 เป็นการเรียนรู้จากนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย ผ่านการลงมือทำโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเอง ตัวอย่างกิจกรรมเช่น การทำโครงงานเพื่อนำเสนอในกิจกรรม Science Art Forum เฟส 3 ม.6 เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับงานวิจัย เพื่อให้มีความชำนาญจนกลายเป็นทักษะ ตัวอย่างกิจกรรมเช่น การแข่งขันโครงงานในระดับชาติและนานาชาติ ในหลักสูตรปรับปรุงนี้เราคาดหวังที่จะพัฒนาแบบวัดทักษะวิจัย จากรายวิชาที่เรียน ผลงาน การทดสอบ และการประเมินตนเองของนักเรียน โดยแบ่งเป็นระดับทักษะวิจัยที่สะท้อนศักยภาพจริงของนักเรียน ผมมีอีกหนึ่งรายวิชาที่ภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือ รายวิชาวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์อุบลราชธานี เราอยากให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีมุมมองกว้าง รู้เรื่องต่างๆ ของท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ผ่านมินิโปรเจกต์ โดยใช้ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญา ประเพณี เช่น เทียนพรรษา ผ้ากาบบัว อาหารการกิน เช่น ก๋วยจั๊บ หมูยอ ปรากฏการณ์ เช่น กุ้งเดินขบวน และสถานที่ในจังหวัดอุบลราชธานี เช่น ผาแต้ม วัดเรืองแสงภูพร้าว เป็นโจทย์วิจัย นอกจากนี้ยังมีอีก 2 รายวิชาที่น่าสนใจ เป็นหัวข้อคัดสรร และก็เส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพของนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และนวัตกร 2 รายวิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนค้นพบเป้าหมาย และวางแผนการเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างมีประสิทธิภาพและมั่นคง ในส่วนของทักษะภาษาอังกฤษ เราเน้นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทั้งในชีวิตประจำวัน และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารงานวิจัย รวมทั้งภาษาอังกฤษเพื่อสอบแข่งขัน และเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา และทักษะชีวิต นักเรียนจะได้รับการบ่มเพาะผ่านกิจกรรมชุมนุมหอพักและทักษะชีวิต โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่ม ม.4 จะเน้นการใช้ชีวิตในหอพัก และหน้าที่ของนักเรียนโครงการ วมว. กลุ่ม ม.5 เน้นจิตวิทยา ดนตรี กีฬา และนันทนาการ กลุ่ม ม.6 เน้นการเตรียมความพร้อมสู่รั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้น ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง และขอบคุณล่วงหน้าสำหรับข้อเสนอแนะ ขอบคุณครับ